ช่องหุ้นอเมริกาวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการจัดอันดับหุ้นที่น่าสนใจครับ ซึ่งไอเดียทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมาจากช่อง YouTube ของนักลงทุนที่ชื่อว่า Joseph Colson นะครับคำถามสำคัญก็คือ ท่ามกลางหุ้นดัง ๆ ที่เราได้ยินชื่อกันอยู่ทุกวันเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า ตัวไหนราคาถูกเกินจริง หรือตัวไหนเป็นแค่กระแสที่คนแห่ตามกันไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรอบการคิดของคุณคอลสันกันครับ บอกเลยว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจมาก ๆ ในการมองหุ้นแต่ละตัวเลย นี่คือแผนที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละหัวข้อเลย ตั้งแต่ว่าทำไมต้องจัดอันดับ ไปจนถึงเกณฑ์ที่ใช้คืออะไร แล้วสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าหุ้นดัง ๆ อย่าง Tesla หรือ Nvidia เนี่ย มันไปตกอยู่ในกลุ่มไหนกันแน่ เอาละครับ เริ่มกันที่หัวข้อแรก จัดอันดับหุ้นยอดนิยม เอ แล้วทำไมต้องมาจัดอันดับกันด้วยล่ะ ก็เพราะว่าบางทีเนี่ย ความดังกับมูลค่าจริงๆอะมันอาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้ครับ เราเลยต้องมองให้ลึกลงไปกว่ากระแส เพื่อหามูลค่าที่แท้จริงของมัน และนี่แหละครับคำถามสำคัญ ในบรรดาหุ้นดัง ๆ ทั้งหลายเนี่ย ตัวไหนกันแน่ที่น่าซื้อจริง ๆ ณ ตอนนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะตอบด้วยความรู้สึกไม่ได้ถูกเลยครับ มันต้องมีหลักการ มีไม้บรรทัดอันเดียวกันมาวัดหุ้นทุกตัวอย่างเท่าเทียมกัน ทีนี้หลักการที่คุณคาลสันใช้เนี่ยเขาเรียกว่าบันได ห้า ขั้นของคุณค่าหุ้นครับ ซึ่งแก่นของมันก็คือ วิธีการประเมินมูลค่าที่นักลงทุนทั่วโลกยอมรับกัน ที่เรียกว่า discounted cash flow หรือ ดี ซี เอฟ นั่นเองครับ ดี ซี เอฟ เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ การที่เราพยายามจะหามูลค่าของบริษัทในวันนี้ โดยดูว่าในอนาคตเนี่ยบริษัทจะทำเงินสดได้เท่าไหร่ แต่keyword สำคัญคือคำว่า discounted ครับ เพราะเงินในอนาคตมันมีค่าน้อยกว่าเงินในวันนี้ใช่ไหมครับ ดี ซี เอฟ ก็เลยเป็นการคิดลดมูลค่าเงินในอนาคตทั้งหมด ให้กลับมาเป็นมูลค่าณปัจจุบันนี่แหละครับ พอวิเคราะห์ด้วย ดี ซี เอฟ เสร็จปุ๊บ หุ้นก็จะถูกเอาไปวางบนบันได ห้า ขั้นนี้แหละครับ ขั้นล่างสุดเลยนะ trash bin หรือหุ้นในถังขยะ เหมือนเพชรในตมที่ไม่มีใครเห็น ขยับขึ้นมาหน่อยก็เป็น dislocated หรือหุ้นหลุดกรอบ เหมือนม้าเก่งที่แค่สะดุดไปชั่วคราว ตรงกลางคือ fair value หรือมูลค่าสมเหตุสมผลที่ตลาดให้ราคาได้พอดีพอดี สูงขึ้นไปอีกคือ premium เหมือนสิงโตที่ดูดีมีราคา และบนสุดคือ cult status หรือกลุ่มศรัทธาที่วิ่งด้วยความเชื่อล้วนๆเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ขั้นล่างๆ ของบันไดกันก่อนเลย โซนนี้แหละครับ ที่นักลงทุนสาย วี ไอ หรือ Value Investor จะชอบกันเป็นพิเศษเลย เพราะมันคือการหาของดีราคาถูก ในที่ที่คนอื่นมองข้ามนั่นเอง
ในโซน trash bin เนี่ย เราจะเจอบริษัทที่ตลาดมองแบบแย่มากๆเลยครับ แย่ซะจนต่อให้เราตั้งสมมติฐานการเติบโตแบบต่ำๆเลยนะ หุ้นก็ยังดูถูกอยู่ดี ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือ Salesforce ครับ คือทุกคนกลัวว่า เอ ไอ จะเข้ามา disrupt ธุรกิจเขา ก็เลยเทขายกันจนราคาร่วงลงมาอยู่ในโซนนี้
แล้วที่น่าสนใจคืออะไร คือพอไปคำนวณดูเนี่ย แม้จะมองแบบเผลอๆว่า เอฟ ซี เอฟ หรือกระแสเงินสดอิสระจะโตแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผลตอบแทนที่คาดหวังยังสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลย
ขยับขึ้นมาอีกขั้นนะครับ กลุ่ม dislocated หรือหุ้นหลุดกรอบ พวกนี้คือบริษัทดีๆ เลยนะ พื้นฐานแน่นปึก แต่ราคาในระยะสั้นมันดันไม่สะท้อนคุณภาพที่แท้จริง เหมือนสะดุดอะไรบางอย่างไปชั่วคราว ซึ่งตัวอย่างคลาสสิกของกลุ่มนี้ก็คือ Mastercard ครับ
ทำไมถึงบอกว่าพื้นฐานดี ลองดูตรงนี้ครับหนึ่งเลย การเติบโตจากธุรกิจหลักของเขาเนี่ย โตตั้ง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ สอง. กระแสเงินสดต่อหุ้นโตโหดมากครับ เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายข้อนี้สำคัญ คือเขาได้ไม่ได้ออกหุ้นให้พนักงานเยอะเกินไป จนทำให้หุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมด้อยค่าลง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ โอเค ทีนี้มาถึงตรงกลางบันไดกันบ้าง กลุ่ม fair value หรือมูลค่าสมเหตุสมผลครับ จุดที่ราคาหุ้นกับมูลค่าที่แท้จริงมันมาเจอกันพอดี
กลุ่มนี้เนี่ยเหมือนตลาดประเมินมาค่อนข้างดีแล้วครับ ตัวอย่างคือ Duolingo คือมันมีทั้งเรื่องดีอย่างการเติบโตของผู้ใช้ที่เยอะมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ตลาดก็มองเห็นความเสี่ยงเรื่อง เอ ไอ ที่จะมาแข่งด้วย ราคามันก็เลยสะท้อนความสมดุลตรงนี้อยู่
แล้วพอขยับขึ้นไปอีกนิด เราจะเจอโซนพรีเมียมครับ พวกนี้คือหุ้นคุณภาพคับแก้วเลยอย่าง Nvidia หรือ Microsoft ซึ่งแน่นอนว่าของดีก็ต้องจ่ายแพงขึ้นเป็นธรรมดา การลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ ก็แปลว่าเราต้องเชื่อว่าบริษัทจะเติบโตได้ดีสมกับราคาพรีเมียมที่จ่ายไปนั่นเองครับ
และแล้วเราก็มาถึงยอดบนสุดของบันไดครับ หุ้นกลุ่มศรัทธา หรือ cult status ตรงนี้เนี่ย ตัวเลขการคำนวณต่างๆ แทบจะไม่มีความหมายแล้วครับ มันกลายเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆเลย ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคงไม่มีใครเกินเทสลา มูลค่าของเทสลาวันนี้ไม่ได้มาจากยอดขายรถยนต์นะครับ แต่มันมาจากวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ เรื่องหุ่นยนต์ เรื่องแท็กซี่ไร้คนขับ มันก็เลยกลับมาที่คำถามสำคัญว่า เรากล้าเดิมพันกับอนาคตที่ยังมองไม่เห็น ด้วยเงินเท่าไหร่
แล้วพอลองเอาตัวเลขจริง ๆ มาคำนวณแบบปกติ ผลที่ได้มันน่าตกใจมากครับ คือต่อให้เราเชื่อว่ากระแสเงินสดจะโตถึงปีละ ยี่สิบ
ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็สูงมากๆแล้วนะ ผลตอบแทนที่คาดหวังจากราคาปัจจุบัน กลับติดลบถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับที่บอกว่ามันคือ cult status เพราะการจะทำให้ตัวเลขเป็นบวกได้เนี่ย มันต้องเกิดเรื่องดีๆ พร้อมกันเยอะมากๆ อย่างที่คุณโจเซฟคาลสันสรุปไว้เลยครับว่าเทสลาต้องทำอะไรให้ถูกทางเยอะมาก ตัวนี้มันคือหุ้นกลุ่มศรัทธาชัดๆ เอาละครับ มาดูสรุปภาพรวมทั้งหมดกันในตารางนี้เลย จะเห็น pattern ที่น่าสนใจนะครับ กลุ่มซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Salesforce Adobe ตกไปอยู่ใน trash bin สะท้อนว่าตลาดกังวลมากจริง ๆ ในขณะที่พวก tech ใหญ่ ๆ Meta Amazon หรือแม้แต่ Mastercard อยู่ในโซน dislocated ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสก็ได้ และแน่นอนบนสุดก็คือ Tesla กับ Palantir สอง ตัวท็อปแห่ง cult status เลยครับ ทีนี้พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เราในฐานะนักลงทุนจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง มาดูข้อคิดสำคัญกันครับ อย่างแรกเลย ความนิยมไม่ได้แปลว่าราคาดีเสมอไป สอง. ต้องแยกให้ออกระหว่างราคาที่เราจ่าย กับมูลค่าที่เราได้รับ ข้อ สาม. ลองถามตัวเองดูว่าราคาหุ้นตอนนี้ มันสะท้อนความคาดหวังที่สูงเกินไปหรือเปล่า และสุดท้าย บางทีโอกาสที่ดีที่สุด มันก็ซ่อนอยู่ในหุ้นที่คนอื่นกลัวกันนี่แหละครับ จริง ๆ แล้วกรอบการคิดแบบนี้ มันไม่ได้เอาไว้ทำนายอนาคตเป๊ะๆหรอกนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า ณ ราคาปัจจุบันเนี่ย เรากำลังแบกรับความเสี่ยงแค่ไหน เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่คาดหวัง ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถาม ให้ไปลองคิดกันดูครับว่า ถ้าเราลองกลับไปเปิดพอร์ตของตัวเองดูตอนนี้ เรามีหุ้นที่ซื้อเพราะศรัทธามากกว่าเหตุผล หรือมีหุ้นที่ถูกมองข้ามซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวสารและการวิเคราะห์หุ้นใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกา